มาดิคุยอะไรมาดิกูไม่กลัวหรอกมาดิ แยบ แยบมันก็แยบคุยอะไรแยบอื้อเจอ combo อื้อ combo อื้อเอากันดิกูกันดิเออกูกัน
เฮ้ยเอาบล็อกเออ เอาวะเอาวะ
สวนสวนเฮ้ยมัน stamina หมดกูแล้วอื้อ
เออ
อื้อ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 ยับหัวอื้ออื้อ อื้อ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 ถอยถอยครับอื้อถอยครับบล็อกบล็อกบล็อก
กด F กด F บล็อก
อื้อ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 มาหลบอื้ออื้อ โอ้ยโอ้ยกูเจ็บโอ้ยโอ้ย เอียงซ้ายครับเอียงซ้ายครับ
เออ เออเออ
เอียงซ้าย เออกูเลยเออ เออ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  มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวผู้หญิงมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไอ้สัตว์เจอกูไอ้เหี้ย มาดิ มาดิ เอ็งตัวหลบเอ็งตัวหลบเตะเอ็งตัวหลบเอ็งตัวหลบเอา
เอาเอาเอา
stamina มึงหมดนะ เออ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 เอาบล็อกบล็อกก่อนบล็อกก่อนครับบล็อกก่อนครับ เออเอ็งตัวหลบเออเอ็งตัวหลบเอ็งตัวหลบมาดิ มาดิต่อยเออหลบคุยอะไรอ่ะสวนหลบแล้วสวน
อุ้ยหลบเอาวะ
อุ้ยอุ้ยเบี่ยงมาดิ เบี่ยงมาดิเอาหลบ
อุ้ยหลบ
เออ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  อุ้ยอุ้ยกูโดนแล้วเต้กูโดนแล้วเต้กูโดนแล้วคุยอะไร
ชิบหายแล้วไว้โดนแล้ววะเฮ้ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยไว้มันเหนื่อย
มันไหนมันไหนมันไหนอืม
เออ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 
อืม อืม สาว
คุณเอาประคัด
อืม อืมไปหมัดหนึ่งอืมอืมอืม
เอาวะเชิงเชิง
อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ยมัน
อืม
เริ่มแดงแล้ววะแขนเริ่มแขนเริ่มไว้แขนเริ่มส้มแล้ววะ
อืมต่อยมาต่อยมา stamina หมด stamina หมดอืมอืมยับอืมอืมอืม
ไว้เจ็ดวิไว้ อย่าไว้อย่าเลือดน้อยมันไว้อย่าเลือดน้อยมันมันต้องสวนแล้วไว้ เฮ้ยสวยชนะ
เฮ้ยกูเลือดเยอะกว่ากูเลือดเยอะกว่าคุยอะไรอ่ะ นี่
เฮีย
เป็นไงอ่ะบล็อกเหรอ
เอาวะ
เอามาดิอีกรอบดิมาดิคุยอะไรมาดิมึงเชิญกับกูเหรอไอ้สัตว์ แล้วแต่กูเจ็บกับมันมาเตะ
อ๋อมันละมันรอบสองเราสองแล้วไว้นี่เราสองแล้ว มาครับแล้วหลบมาฮะ เฮ้ยมันดอทมาไอสัตว์มันไอ้นี่มาไอ้นี่ไอ้จิมมี่อิโป้มาไอ้สัตว์ ไอ้มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยเออเออเออ เฮ้ยหลบ เฮียไอ้ไว้เอาจัดเชิงมวยตักเตงไป
อุ้ยโอ้โหหน้ากูมึนมึนครับจังหวะนี้เอ้ยรอรอรอป่วยอะไรอ่ะนักเลงนักเลงไหมนักเลงไหมอืมอืมหัวแดงดิมึงหัวแดงดิ
โอ้ยเหนื่อยไหมมึงเหนื่อย ไปเจ็ดเจ็ดวิหกวิเอาเถอะเรื่องมันน้อยกว่ามึงเอาเมื่อเราเอาเงินได้ไหม
อืมอืม อืมอืมอืม
สวนสวน
เฮ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อย
เอาวะ
โอ้โหเอาต่อไหมสัตว์ต่อไหมยัดแม่
เฮียมึง มึงมึงตัวโตไหม
เอาอะไรหัวหัวเขียวหัวเขียวหัวเขียวดีกว่าหัวเขียวครับเอ้ยมันสู้กูไม่ได้ว่ะเตะ
มันต้องรอฝั่งนู้นอะ
ปิดเพลงดิเฮียเสียงเสียงดังไอ้สัตว์เฮ้ยกูมีเชิงแล้วว่ะเกมนี้กูมีเชิงว่ะอ่ะยืนนิ่งเหรอไอ้สัตว์อ่ะให้กูเข้าไปดิมึงอ่ะ แล้วกูวิ่งเร็วหูพวกนายอื้อ อืมอืม อืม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 
เฮียแพ้แล้วเนี่ยมันยอมแพ้แล้วเออ
เอ้ยมันยอมแพ้แล้วไอ้ควายมันไม่เห็นตังค์มันขึ้นเลยวะเต้ ขึ้นยังโอ้ยพันสี่แล้ว
อุ้ยเฮียพันสี่สัส
ซื้อแม่งเลยดิรอเฮียอะไรอ่ะ
อะไรอะมันให้ซื้ออะไรอะ อ๋อมันสุ่มเว้ยไปดิไปก็ลุยต่อดิไปลุยต่อดิลุยต่อดิ
มาดิต่อยกูไหนดีวะเนี่ยไอ้เฮียนี่มากูดิสัตว์มาดิ
มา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 
อุ้ย
อุ้ย อ๋อตัวมึงตัวมึงไงไป
ตัวอะไรอ่ะ ไอ้เฮียนี่มันจะมาถึงก็จะเข้ากูเลยวะ
ทำไมขามึงรีบจังวะไป
เอาเสร็จกูดิเข้าเข้ามึงก็เสร็จกูดิอื้ออื้อเอาบล็อกบล็อกบล็อกดิกูบล็อกบล็อกอุ้ยบล็อกเอ้ยหลบสวน
อุ้ยอุ้ยไปมันต่อยหัวมึงไว้
อุ้ยบล็อก บล็อกก่อนครับบล็อกก่อนครับ มึงเหนื่อยแล้วเหรอมึงเหนื่อยแล้วเหรอมึงเหนื่อยแล้วเหรอ
เออเออ
มึงเหนื่อยแล้วเหรอบล็อกก่อน อุ้ยบล็อกก่อนครับอุ้ยเอาเวลาหลบ เอาหลบอืมสวนสวนสวน เดี๋ยวดูแอนอุ้ย เฮ้ยมันต่อยหนักจังวะเฮ้ยมันเอาหมัดมาเต้
อุ้ย
อุ้ยเหี้ยมึนไอ้สัตว์ เฮ้ย
ไปหลบเอาวะ
อืม
ไปหลบเอา
อืม
ไม่เอาไม่เอา
เออ
เฮ้ยใครบังไว้
เฮ้ยใครมากูไอ้เหี้ย
ตะก้อน
เอ้ย เอ้ยมันเดินใส่กูไม่หยุดเลยว่ะเอ้ยมันเดินใส่กูไม่หยุดเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้หลบดิเหี้ยถอยออกมาเอ้ย
โอ้ยไปชิบหายแล้ว
อุ้ยอุ้ยกูพลาดว่ะอุ้ย
ต่อยไม่โดน ต่อยไม่โดน
คุยอะไรมาดิอือมาใหม่มาใหม่ไหวเตะไหวไหวบล็อกอยู่บล็อกอยู่อุ้ย
ชิบหายแล้วไว้แขนมึงเริ่มมึงเริ่มส้มแล้ววะ
อุ้ย
อุ้ยหัวหลุดเลยไป
ได้อะไรมาวะ อะไรอ่ะ
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ย พี่อะไรเนี่ย มาเดินมาหากูแล้วเดินมาหากูได้นี่ไงล่ะไอ้สัตว์
มาแล
นี่ดูตัวกู
้ว มึงมึงตัวตัวไหม พุชมูฟไว้มันแบบ
กูพวกในอือ
เร็วมั้ง อุ้ยอุ้ยมันงัดอย่างเดียวเลย ไว้แขนมันจะแตกไว้
ปล่อยมันมาไปก่อนปล่อยมันงัดไปก่อนปล่อยมันงัดไปก่อน กูสวนกูสวนกูสวน
เออ เออส่วนที่หัวส่วนที่หัวส่วนที่หัวเออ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 
กูสวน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 
เออเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
โคตรมันว่ะเอ้ยเอ้ย ยิงหลบดึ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 งหลบอยู่นี้ดิคุยเลย อือ เฮ้ยเฮ้ยดึงหลบดึงหลบดึงหลบปื้อดึงหลบดึงหลบ
โอ้ยไป
โอ้ยเอ้ยคุยอะไรอื้อ
ไปมันกันไม่หยุดเลย
เฮ้ยกูจะตายแล้วครับ
ไปเอาดิไปเอาดิ
ไอ้เต้กูเนี่ย
ยังไม่เหนื่อยไปยังไม่เหนื่อยไปยังไม่เหนื่อยไปไปตายไป
โอ้ยกูจะตาย ไอ้ มันไม่กูเดินไปไหนเลยเหี้ยไม่ดี
โอเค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 กดให้ลงจังหวะกดให้จังหวะ ตัวเคหรือหอหีบหรือตัวเฮียอะไรเนี่ยไป
ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
หอหีบเหรอ
ตัวอะไรเนี่ย